ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V โอ้ my god วันนี้เราก็อยู่กับเกม Identity V นะจ๊ะก่อนจะ re-season นะคะ ขออนุญาตรีวิวอันนี้เป็น skin สุดท้ายนะคะ เพราะว่าเป็นลูกแก้วสุดท้าย เป็นลูกแก้วของฮาราบารูเนาะ skin นี้ก็จะเป็น skin สุดท้ายแล้วนะจ๊ะที่จะได้รีวิวเนาะก่อนจะ re-season พรุ่งนี้วันที่ สิบสอง โอ้ my god อันนี้ก็จะแบบเราก็จะมารีวิว skin ใช่แล้วอาทิตย์ดับสูญ skin นี้ก็ชื่อว่าอาทิตย์ดับสูญนะคะ ทุกคนก็คือเป็น skin ที่อุ้ยเก๋นะแบบไม่มันมันดูไม่ตลกเหมือนอะไรเราเสือเรื่องพญานาคบอ skin นาคาเออนั่นนะ <laughs> ตลกเกิน อันนี้สวยนะคะ ทุกคนดูแบบเป็นราชวงศ์นักแสดงเวอร์แบบอืมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า skin ใน map มันจะสวยขนาดไหน ไปดูกันเลย CONYZ แนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมมากมาย ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สองแสน คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง add ไลน์เพื่อดูโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัดกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay ใครตอบคำถามโดนใจพ่อมดมากที่สุดเติมเกมฟรีมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาท และอย่าลืมใส่โค้ด CONYZ นะจ๊ะ ลดเพิ่มลดอีก เปคุ้มเปฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมใช้โค้ด CONYZ เติมกันเยอะๆนะจ๊ะ เขาจะได้สปอนกันต่ออีก มาแล้วนะคะ นานๆที อุ๊ย ทุกคน นานๆทีมาเล่นแปดสอง โอ้ my god ทำแปดสองลงคลิปเจอคุณลุงอ้ายหลับไม่ได้ เล่นเครื่องมาเลย เล่นเครื่องมาเลยให้มันได้เล่น เออ เล่นเครื่องมาเลยอย่าให้มันได้เล่นนี่นะคะ เอฟเฟกต์มันก็จะมีเอโออะไรวะน่ะ นี่ค่ะทุกคน <laughs> มันก็จะมีเอฟเฟกต์อู้อะไรวะน่ะ ก็จะมีขอรีวิวเอฟเฟกต์หน่อยเถอะเออ นี่ค่ะมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบละอองละอองแบบนี้เป็น feel แบบมินิพระอาทิตย์นะคะ เป็นแบบ เหมือนแสงพระอาทิตย์แบบร่วงโรยนะคะ skin พระอาทิตย์ดับสูญว้ายเกินไปอ่ะ อู้อะไรวะ โอ้ย เล่นเจอลุงก็ระแวงอยู่นะ เราปั่นไปก่อนนะคะ โอ้ย อุ้ยไปถูกเครื่องลุงก่อน ถูกเครื่องลุงไปถูกเครื่องลุง อย่าให้มันได้เล่น อย่าให้มันได้เล่น อย่าให้มันได้เล่นนะคะ นี่ขีดไปเลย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  นี่ขีดไปเลย อย่าให้ได้เล่น เล่นเครื่องมันอย่าให้มันได้เล่นเรานะคะ ปั่นปั่นปั่นอุ้ยเราจะปั่นไปเราไปหาสู้ผีดีกว่า อุ้ย มีคนตีต่อย ไม่นะ ไม่นะ ว้ายว้าย ว้ายว้าย คุณพี่ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ไม่นะ ไม่ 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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งอีสี อีสี อย่ามายุ่ง แงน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  อย่าบิงนะ ไปเฝ้าเก้าอี้นุ่นเก้าอี้มันจะลงแล้ว ว้ายเก้าอี้มันลงแล้วไม่เห็นเรามาช่วยกันนะ โอ้ยอะไรใครกดเครื่องแถวนี้ ไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ ไม่อยู่แล้วคะไม่อยู่แล้วค่ะ ใครจะอยู่ก็อยู่นะคะ ช่วยด้วยหนูจะตายแล้วหนูจะตายแล้ว เฮ้ยไม่โดนไม่โดนหีบุตร หนูจะตายหนูจะตายหนูจะตาย แหมเธอ อีนางนี่ กองลงก็ไม่กลับเก้าอี้เอ้ย ล่อสะบังไฟเราหมดเลยทุกคนไงดีจะมีคนมาช่วยเราไหมเนี่ย อุ๊ยอะไรอ่ะมันโอ้โหอีตาลุงหอยทากเทเลมาเลยเหรอ อุ๊ยไม่มีใครมาช่วยฉันนะเนี่ยเฟสเดียวตาย ไม่นะฉันโดนกักขังหน่วงเหนียว โอ้ยแปดสอง อุ๊ยหมอมานั่นคือแสงสว่างของเรา โอ้ย แสงสว่างของเราโดนลุมอ่ะเขาไม่ได้แน่เลย โอ้ my god เฟสเดียวบินมีอยู่จริง เฟสเดียวบินมีอยู่จริงนะคะทุกคน อาทิตย์ดับสูญ